แสดงมาสวัสดีค่ะ
อู้มันรีอยู่ผม
เที่ยงนี้เรากินข้าวที่บ้านพี่นัทนะคะจกถึงอยู่พี่ไม่ต้องจกไม่ต้องออกไม่ต้องออกนะ
บ่ต้องออกบ่ต้องออกนี่นะโจ้กันเนาะ
นะคะ นี่อ่ะหน้าตาสามคนเนาะนะคะมากินก่อนทำงานช่วยๆกัน
สามสลึงมาเจอกับ
อะไร
สามธนบัตร
<laughs> คิดคิดได้ไงเนี่ย คิดได้จังไหน
ปลาทูนี่
แล้วก็
จะหมดอายุเลยนะครับนี่ไว้ในตู้เย็นนาน
มา
<laughs>
นี่เห็นไหมมันเหลวไหม
ก็ เราได้ทำ
ของพวกผมเบิดจะเดือนนี้นะ
อ่าปลาทูนะคะ ตำแตงอืม
ซื้อพร้อมกันเนาะของพวกผมเบิดจะเดือนแล้ว
แกไม่มีเวลากินแกมีแต่เวลาทำงาน
อ่า อืมค่ะแกมีเวลากินนั่นน่ะ
ไอ้ป้าตรงนี้มันเป็นห่วยมันบ่เป็นเหรอ
ที่มันเขียวๆป่ะ
แม่ม
เอาละ
มันเป็นโรงน้ำเก่าครับ
ภาษามันกับบ่งามแหละมองนะ
อืม ถ้าตรงไหนมันมันเขียวอ่ะผมว่ามันต้องเป็นห่วยเป็นอันนั้นแน่นอนเลย
อืม
มันจะมีจะมีตาน้ำอยู่
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวมือพี่ง่ายสิพาไปเก็บผักหวาน
มา
นะ
นั่นมันสองสามวันก่อนฝนตกห้ำ
อืม มีผักหวาน
เอาที่นี่ก็ได้นี่ นี่
นี่วะ
นี่ต้นนึง
ใช่ ต้นใหญ่ป่ะมันต้นใหญ่ป่ะเหรอ
มาแล้วเป็นหน่อย
อ๋อ ของแม่พี่วันโนอ่ะ
มาแล้วของกู
อืม เห็นไปก็วิ่งนะ
เราเก็บมือแล้วมันนะเอาบันไดให้เราเก็บมือ
แสดงว่าแถวนี้ผักหวานหลายเนาะ
อืม
ได้ไปขายเยือนอันเยือนเด้ หน้าบ้านลุง
อืมห้างขึ้นไปห้างเหลามันมา
ขึ้นไปนี่แล้วก็เลาะไปหมด เลาะตีนมูลเหล็กไฟไปเลยครับนู่นนู่นนู่น
อืม
เลาะไปทางขวามือ
อืม
มันเนี่ย มันสิเป็นจังซี่กูปีแม่นบ่ ไหม้แล้วก็ขึ้นอ่า
ไหม้แล้วก็ขึ้นถ้าไม่ไหม้เขาก็เผา
อ๋อ
มันเป็นฤดูของมัน
อืม
อืมเผาเองให้มันอันผักหวานขึ้น
การคนเผากับ ไฟธรรมชาติ
อืม
อืม ถ้ามัน
วันนั้นจีนัทไปเรียกผมไฟเข้าหลังบ้านแล้วมันมาไม่ถึง
เออ เราก็ตกใจเนาะเราบอกให้เรามาอยู่ทางนี้เนาะ
เราไม่เคยเห็น
อืม
เรานางเบิงกับแม่บานกแล้วมันนะ
<laughs>
เดี๋ยวหนูไปอาบน้ำก่อนตอนสี่ทุ่ม
นางเมืองไฟว่ะ
นางเบิงไฟอยู่โรงเรียน
อันที่มันลุกแห้งๆผมว่า
อืม
เขาเจ้าบ่เคยเห็นค่ะเขาเจ้าเลยอยาก
เราพอยู่ไกลเนาะน่ะก็คือยันนะ
อืมกวางเปิดจะปอไล่ผมเด้อแจกมัน
มาอืมน่ะ ก็เปิดสปอตไลท์อย่างดีจากจากหลายบ่หลาย
หืม
เล็ก
เออก็เห็นอยู่มันจะทำก็คือแบบว่าไอ้นั่นแบบเขาเจ้ามีการจัดการเบิดแล้วทำไมอะ
อืม
ถ้าไฟมานี่ ใครเขาก็จุด หัวให้เขาก็จุดลัดไปเลยครับ
อืม <chuckles>
มันล่ามขึ้นไปไม่มีเชื้อเพลิงลงมา
ใช่แล้วคือ อ่า ไฟนี่ ไฟนี่คันแบบว่าเฮาเฮาเผาเผารัดกันนะแม่จุดรัดกัน
อ่า
มันสิมอดเองของมัน
เราก็เคยเห็นอยู่สวนอ้อยเคยเห็นอยู่
อืม อันนั้นคือการจัดการไฟของเขาเจ้า
ถ้าเอาไม่อยู่จริงก็รถไถเขาขึ้นไปไถสวนยางครับเอารถไถขึ้นไปดูดออก
อืม ให้มันอยู่จริงๆก็น่าจะเป็นนักดับเพลิง <chuckles> เรียกเลย แต่บ่บ่บ่ได้ยินเสียงดับเพลิงเนาะแถวนี้นะ
บ่มีบ่มีเขาเจ้าจัดการเขาเจ้ามีการจัดการไหม
ค่ะแต่ที่
สมมติว่า
แต่ที่บ้านเราเนี่ยได้ยินบ่อยเนาะ
อืม
แววแถวบ้านเราบึงโขงหลง
ใกล้จะใกล้ถึงฤดูมัน เพราะว่าของเรามันนานๆไหม้ทีไง
อืม อืม
อืม อันนี้เขามีทุกปี
เดือนหนึ่งก็ อืม
แล้วเราก็เลยจัดการแถบอัน อันริม
อ่า
ริมตีนภูไปเบิดแล้ว
เขากวาดหมดแล้ว ทุกปีครับขุดมันเนี่ยเขาต้องเผาทุกปีอยู่แล้ว พวกอันนี้ซากมัน
อืม
มันต้องลามอยู่แล้ว
ให้หลายคนอยู่มาแต่ไหนก็รู้แล้วเนาะว่าเป็นยังไงเนาะนะคะ
เดี๋ยวแกอยู่ปีสองปีแกก็รู้แล้ว
อืมปีนี้
แม่สองปีนี้บอกแกมาอยู่
อ่าสองปีนี้
อืม
แต่ว่าปีแรกแกอยู่ข้างในนะไงยังไม่อยู่ข้างนอกเนี่ย
มันบติดเต้นอยู่ข้างใน
อืม <chuckles> มันตื่นเต้น <chuckles>
ต้องอยู่ข้างนอกเดี๋ยวจะเห็นหมด
สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ คลิปกินข้าวนะคะ ก่อนทำงานเนาะนะคะ ขอบคุณค่ะ